ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งครับในรายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะวันนี้นะครับมีตัวละครหนึ่งตัวละครนะครับที่ ได้รับ การให้เกียรตินะครับที่ทำให้ความสามารถจากความสามารถ ที่เอาไปรวมกลายเป็นความสามารถดั้งเดิมของเซิร์ฟเกาหลีเนาะจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือน้อง Hunter พริลนั่นเองนะครับอ่าสองตัวนี้มาแบบตำนานกับอีโวเนาะจะบอกว่าความสามารถเหมือนกันต่างกันแค่รูปร่างและเปอร์เซ็นต์เนาะเราขอพูดตัวตำนานเลยแล้วกันนะครับอ่าตัวตำนานนะครับความสามารถแรกก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับไม่กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายห้าเท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับแล้วก็สร้างแลนด์มาร์กทันทีเลยแล้วก็ เมื่อทอยเบิลนะครับมีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสสิเมื่อทอยเบิลจะได้รับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับก็เอาไป combo กับความสามารถแรกเนาะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยต้องการใช้เงินเยอะมากนะครับอ่ะส่วนต่อมาความสามารถที่สองก็คือเมื่อนะครับฝั่งตรงข้ามก่อสร้างนะครับจะมีความสามารถในการที่จะ push พื้นที่น้ำแข็งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยพื้นที่นี้เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไปตกก็จะทำการทำลายเต่าเนาะแล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจบไปหนึ่งความสามารถความสามารถแรกความสามารถที่สองนะครับก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจ เอ่อระเบิดสลายตามใจชอบนะครับก็คือเป็นความสามารถเหมือนกับ เอ่อ อะไรนะสลาย ความเป็นเจ้าของของฮิลดากับผีเสื้อสมุทรนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นการยิงเนาะเราก็จะยิงแบบสุ่มด้วยทุกครั้งที่เราไปตกเมืองหรือว่าเราก่อสร้างนะครับก็จะยิงปิ้ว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 ใส่นะครับอ่า อันนี้ก็คือเป็นความสามารถเด่นของน้องนะครับอ่ะความสามารถต่อมาก็คือทุกการตอยเต่านะครับอ่ะทุกการทอยเต่าตอยอะไรทุกการทอยเต่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จซูเปอร์โรสูงสุดสองขั้นนะครับเมื่อแสดงผลบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆและเมื่อจบเทอมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทอยลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยการทอยครั้งนี้ความแม่นยำในการควบคุมลูกเต๋าจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครกดไม่แม่นก็กรุณากดคูคีด้วย แต่ จี เอ็ม ฉลาดนะ คืออะไรคือตัวพริวเกาหลีอ่ะเขาจะมีความสามารถในการยกเลิกการเป็นหุ่นไล่กากับ การการขโมยเงินใช่ป่ะแต่ทีนี้คือเซิร์ฟไทยแบบ เจมบอกว่าช่วงนี้การเงินติดขัดเอางี้ละกันเอาความสามารถนั้นมาใส่ไว้ในจี้ละกันนะครับก็ออกมาเป็นลิงก์ผงเวทมนต์ของ Hunter พริลนะครับความสามารถก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเลิกการเป็นหุ่นไล่กาเนาะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble แล้วก็แถมความสามารถในการเนรเทศให้อีกหนึ่งความสามารถ จบยัง จบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะก่อนไปดูความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับเราไปดูวิธีการตามหากันดีกว่านะครับวิธีการตามหานะครับเราจะต้องรวบรวมนะครับสิ่งที่เรียกว่า ว่าอะไร ว่า วัตถุดิบแลกเปลี่ยน Hunter Peel กับปืนใหญ่ของ Hunter Peel นะครับ อย่างละเท่าไหร่ อ่า ปืนใหญ่ใช้หนึ่ง วัตถุดิบใช้ห้านะครับ โดยวัตถุดิบเราจะรวบรวมได้จากการรวบรวมแมวดำ แมวชมพู แมวฟ้าและแมวขาวนะครับ มาแลกได้ S หนึ่งใบเนาะ ส่วนปืนใหญ่ก็หาปืนใหญ่ A บวก อืม ห้าใบนะครับ ปืนใหญ่นี่ตายตัวอยู่แล้วหาแค่ห้าใบ ส่วน เราแมวเมียวหาอย่างละห้าใบนะครับ เอ้ยไม่สิ อย่างละสิบใบ ถูกต้อง อย่างละสิบใบนะครับ แต่แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเพชรเยอะต้องการจะประหยัดเพชรนะครับ เราเอ้ยต้องการจะประหยัดเงินเนาะ เราก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบ เพิ่มอีกสามชิ้นนะครับ เพื่อแลกเป็นจี้ลิงได้เลย จบยังจบแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะเออ Hunter Peel เอ๊ะ อ๋อ นี่ไงตำนานอยู่นี่ ก็เติมแสงตำนานนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเนาะอ่าแต่ถ้ามาแค่ตัวละครคงไม่ไหว แน่นอนว่าก็ต้องเอา costume มาด้วย costume ของน้องก็คือความสามารถในการที่จะเมื่อก่อสร้างโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังห้าช่องนะครับ โอ้ costume น่ารักจังเลยอะแต่ มันจะซ้ำรอยกับฮิลดาไหมอะคือฮิลดาที่เวลาเลือกหน้าหลังอะมันไม่ใช่เป็นการ วิ่งไง คือในของเซิร์ฟเก่าอะคือมันเป็นเสือวิ่งตุบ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 ใช่ไหมอันนี้มันคือการเคลื่อนปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เราเดาว่าพิวมันคงจะเป็นการเคลื่อนแหละ แต่ชอบของเซิร์ฟเก่าอะที่เป็นการวิ่งตุ๊ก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 เออนะครับ อ่านะครับ โดยอีเวนต์นี้นะครับมาในรูปแบบของแพ็กการ์ดนะครับแพ็กการ์ด นี่เลยเนาะเพิ่ม rate วัตถุดิบนะครับ ก็อย่าลืมมา ถ้าใครอยากหาก็มาเปิดกันได้นะครับ ส่วนตัวเราขอข้ามเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง มันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งฝั่งตรงข้ามมากเกินไปอะ ถ้าเราไปดูดีๆนะ ถ้าอย่างฮิลดาเราสามารถจบได้ด้วยแบบเราไม่ต้องพึ่งใครเลย turn แรกก็จบได้เลยใช่ปะ แต่ถ้าเป็นพริวอะ Hunter พริวอะเขาจะต้องแบบรอฝั่งตรงข้ามสร้างเมือง แล้วเราไปสร้างเมืองแล้วยิงระเบิดใส่อ่าเสร็จแล้วเราฝั่งตรงข้ามสร้างเมืองอีก แล้วเราก็ยิงระเบิดใส่อีก แล้วก็สลายสลายไปสลายมาสลายไปสลายมา ซึ่งมันเสียเวลามากสาย blink มันควรจบเร็วถูกต้องปะ ในทางกลับกัน ถ้าเราเริ่ม turn แรกแล้ว Hunter พิวเริ่มคนที่สองเราไม่สร้างเมืองสักอย่างเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะ จบภายใน turn แรกได้ ดีไม่ดีเขาโดนขังกรง victory ด้วยพอโดนขังกรง victory แล้วเป็นไง ส่วนใหญ่เราเล่นตัวอะไรกัน เดทเดทก็ทอยไปไง ทอยไปทอยกลับสองที ตุยจบนะครับ ก็ ใครที่มีผีเสื้อมีฮิลได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำก็ได้เนาะข้ามไปก็ได้นะครับสำหรับตัวละคร Hunter Peel นะครับ เพราะอยู่เซิร์ฟเกาหลีน้องก็ไม่ได้หว่าอะไร จริงๆ น้องเป็นตัวละครที่เข้ามาเพื่อ ปราบโคเนาะต้องจริงๆต้องเป็นตัวละครประจำเดือนด้วยแต่ทีนี้คือมันดันเป็นโมเดลที่ซ้ำแล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยแบบว่านะทุกคนมันก็เลยแบบกร่อยๆหน่อยนะน่าสงสารน้องมากเลยอารมณ์เหมือนเอลิเซ่อะกับฮารายอง <laughs> โคตรเหมือนเลยอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงเอาเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากเลยเปิดพัดลมจอ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด